สวัสดีคุณยายยังคุณลูก
คุณย่าสวัสดีครับ
คุณย่า
อะไรนะ
ว้าย
พูดดีๆดิ
ลงไปสวัสดีดีๆเร็ว คุณลูกลงไปสวัสดีดีๆ
กราบด้วย
เอ็นดูน้อง
คุณย่าสวัสดีครับ
โอเค
น้องเป็นเด็กดีมากครับ
ครับหนึ่ง
อืม
เป็นคนเอ็น
กราบที่หนึ่ง
ครับมา กับที่สอง
เออกราบที่สอง
ครับคุณย่ากับที่สองครับ
คุณย่าสวยมากต้องพูดแบบนี้
คุณย่าสวยมากกับที่สาม
เออโอเค
มาไม่อยู่อะไรตรงนี้
มาโดนกระชากหัว
อ้าวเหรอมาดวงกระซอกหัวเหรอเดี๋ยว
ขอบคุณ
ใช่เนี่ย
รอเป็นเพื่อน
ส่งอันนี้ละส่งโลไปให้ทีมละ
เดี๋ยวรอเป็นเพื่อนเดี๋ยวโดนโป้ง โดนดุมากมาช่วงนี้
จริงเหรอ
ใช่นี่สวัสดีคุณยายยังคุณลูก
คุณย่าสวัสดีครับ
คุณย่า
อะไรนะ
ว้าย
พูดดีๆดิ
ลงไปสวัสดีดีๆเร็ว คุณลูกลงไปสวัสดีดีๆ
กราบด้วย
เอ็นดูน้อง
คุณย่าสวัสดีครับ
โอเค
น้องเป็นเด็กดีมากครับ
ครับหนึ่ง
อืม
มีแต่คนเอ็นดู
กราบที่หนึ่ง
ครับมา กับที่สอง
เออกราบที่สอง
ครับคุณย่ากับที่สองครับ
คุณย่าสวยมากต้องพูดแบบนี้
คุณย่าสวยมากกับที่สาม
เออโอเค เลขกันเราเลขอะไรอ่ะเราเลขอะไรอ่ะ
ผมกระเป๋าแปดเจ็ดสองครับคุณย่า
ไง
อ่ะแสนรู้จริงๆเลย
ขอบคุณครับ
คุณลูกทำเป็นเด็กดีด้วยนะรู้เปล่ามันดูคุณยายตีเด้อ ยายดุนะ
เออ
ป้าสอนบอกว่าให้ตีพ่อตีแม่ป้าป้าสอนมา
เอาเฮ้ย
ดูมันถอด มันจะมือเท่าใบลานเนาะลูกตีพ่อตีแม่
จริงมือเท่าใบราน
ปากเท่าลูกเข็มอ่ะ
ถอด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 หน้าหมาดูแป๊บหนึ่งสิเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งแบบว่าเหตุฉุกเฉิน
ป้าโดด ใช่เผื่อจำกันไม่ได้
จริงเผื่อวันใดวันหนึ่งแบบ
หนูยังไม่เคยเห็นหน้าลูกตัวเองเลย มา
เอ้า
<laughs>
เหมือน
แป๊บจริงๆมันกลัวใครเห็น
เอาดีๆเหมือน หน้าหน้าเหมือนพ่อมันเลยอ่ะคล้ายๆเลยอ่ะ
มีคล้ายอยู่นะในคุณลูก
ใช่ใช่มีมีมีไอหัวใจตรงแก้มด้วยตระกูลนี้มีทุกคนเลยปะเนี่ย
ใช่ มาก็มีปะ มาก็มีมาก็มี
มีเนี่ย มี หล่อหล่อหล่อ
รอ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 
เออรอแป๊บม้า ไอ้ทรพีเวลตันมันบอกว่ารอแป๊บ
หนูหนูไม่เอาการ์ดแบบป้าหนูนะลูกใช่ไหม
อันนี้ท่าอะไรอ่ะ
ถ้าไหนมามา
ถ้าใหม่ครับคุณย่า
ถ้าใหม่ ถ้าในติ๊กต็อก
ยาย่าต้องเรียกว่ายาย่า
โอเคครับคุณยาย่า
ยาย่าคนสวย
ครับ
หากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปดอด
อันนี้อันนี้เฮอร์ไมโอน้องเหรอ
อีตริโดนะโมนะโม
โอ้แต่ท่า ท่านี้ดังอ่ะ
ไอมะ ฉันชอบตัวเองเวลาน่าโดนปล้นเนาะพวกเราอะ
เออ
คนน่าโดนปล้นอะ
ปุยมุ้ย
คุณลูกคุณลูกมีตั๋วเงินแดงหรือเปล่า มีไหมหรือคุณลูกไม่ได้แลก
อืมโดนยึดไปหมดแล้วหมามี
เสร็จแล้วมันชอบงับคุณ
อ้าว ไงงับ
ส่วนผมนะชอบคุณงับอย่างนี้เหรอ
งับ
ฟอร์แก๊งครับหมามีช่วงนี้ฟอร์แก๊ง
ไงมา ตัวแดงเหรอ
โฟดอดอแดง
โดแดง
ใช่ครับฟอร์แก๊ง
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
อันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะ
ครับบีบีวัตซับตึกตัก
อันนี้คืออะไรอ่ะท่านี้คืออะไรอ่ะ
ไหนคุณม้า
ไม่เคยเล่นไม่ไม่ไม่เคยไม่เคย
อ๋อ มาร้องว่าเก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อย
เนาะ
เก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตาของเธอ เมื่อเพ้อ เอาเนี่ย อันนั้นไม่รู้อ่ะ
มันแบบว่าแบบอืมน้ำน้ำน้ำ
พี่ทิมนานจัง ป่านนี้มีโดนปล้นไปแล้วนั่นนี่
จริง
เขาไม่ได้เงินแดงหรือเปล่า
ไปโอนรถไง แบบว่า แบบว่าแบบอืม ไทยธรรมชาติอยู่มันต้องแบบว่าต้องต้องต้องทำท่าแล้วก็คุยไปด้วยมันจะดูแบบธรรมชาติ
ไม่ได้มาหรอ
ใช่ไหมแบบนี้ใช่ปะ
ฮัลโหล ว่าไงหมูเน่าเราเราอยู่ตรงร้านสักอะเพื่อน
เออ
ใช่เพื่อน ร้านสักร้านสักในเมือง
คุณลูกรอแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรโบไอโบเหรอ
ครับเพื่อน ครับ
งำ
คุณลูกรีบหรือเปล่า
ว้าว
ไม่รีบ
โอเค โอเค
อืม ท่าอะไรก็ไม่รู้
งับงับแง่แบบนี้
เนาะ
แล้วว่าคุณมีเคยเป็นมาก่อน ใจก็คนนี้นะดู
ทักครับเดพี่วัตซับนี่เหรอ
ใช่
ผมตึกตัก อันนั้นวนอะไรอ่ะวนตรงนิ้วอ่ะเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
เก็บรอยยิ้มเธอ
ผมกำลังโยกหัวอยู่กับคุณย่าย่า
คุณยายา
ยาย่ายาย่าคนสวย
หัวคุณยาย่า
อ๋อคุณยาย่าคนสวย
ใช่ยาย่าคนสวย
วิธีเรียกคุณย่าไม่ใช่เหมือนคุณย่า
ไหนอะเจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงบ้างอะหึ ทำไมต้องแบบเงียบอะ ไม่ถามเลยหรือหรือแบบว่าแบบ
อ่าครับ อืม ผมทำ
ชื่อแบบคุณย่าชื่ออะไรมีเบอร์โทรติดต่อไหมเผื่อแบบว่า
ใช่
คุณคุณย่าชื่ออะไรขอเบอร์ติดต่อหน่อยคร
เผื่อแบบ ยาย เออจะเผื่อัยาย่าเหงาอยากอยู่กับหลานบ้างไหมอะไรแบบนี้ทำไมอะทำไมอะอะไรนะฮะ
บ ผมผมผมขอเบอร์คุณยาย่าหน่อยครับ
แปดหนึ่งห้าสี่แปด
ขอเบอร์คุณยาย่า
ครอบครัวสุขสันต์
ใช่ โอ้ย แปดหนึ่งห้าสี่แปด ยาย่าสิริลูกลุงศิลา
คุณลูกไปกับเพื่อนก่อนไหมคุณลูก
อะไรอ่ะ ลูกลูกเปลี่ยนทรงผมมาแล้วคุณลูก
ไม่ใช่คนนี้
ไม่
ไม่ใช่
แล้วแล้วรู้ใช่ไหมว่ายาย่าชื่ออะไร
หมายถึง
เนี่ยแม่พี่ทีม
เมื่อกี้ยาย่าบอกยาย่าชื่อยาย่าสิริ
ใช่
เป็นลูกนะสีลา
อืมถ้าวันใดวันหนึ่งยาย่าเห็นเราในเมืองแล้วเราไม่ทักข้อความมาบอกว่าอยู่ในเมืองขอญาตจิ้มแล้วก็ปล้นนะคะ
ว้า
ถือว่าไม่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติของครอบครัว
ย
ครับคุณย่าคุณย่าครับคนเนี้ยคนนี้เขาชอบดุ
เอ้ยลุงม็อก
ว่า
ผมคนนี้เขาชอบดุ
ครับคนนี้เขาชอบ
คน
ผมครับ
ดุพวก
ไหนคน
คนนี้ครับ
นี้เขาชอบดุไอโบ
คนไหนชอบดุ
ว้ายโดน
นี่ครับคนนี้ครับคนนี้
คนนี้ครับเขาชอบดุผมครับคุณย่า
ฟ้อง
จริงเหรอ
ดุไอโบอ่ะตลอดเลย
ไอ้เฮียจุ่มกับไอ้เฮียโบถ้าวันจันทร์เงินแก๊งไม่ครบช่อง
นั่น
ส่งวันนี้
มึงโดน
ว้าย
ส่งวันนี้เลยก็ได้แค่นั้นแหละ
มึงโดนแน่แค่นั้นแหละ
ส่งที่ไหนส่งที่ใคร
ใช่เอามันอีกบอกแล้วทำไมดื้อกันแบบนี้ทำไมดื้อ
ครบแล้ว
เชี่ยหมาโบรอบเก่าติดอยู่ช่องหนึ่งเลย
อย่าดื้อ
เออ
นะ
ผมจะส่งแล้วนี่ไงเงินอยู่นี่
อ้าวทำไมโว้เป็นแบบนี้ล่ะ
แล้วแล้วรอบใหม่อ่ะมึงจะติดกี่
คุณลูกติดเงิน
รอบใหม่
ช่อง
แก๊ง
ไม่ไม่ติดเยอะไม่ติดเยอะ
เออทำไมติดเงินแก๊งแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ด
ไม่ติดเยอะ
คุณีลูก
ใช่
ติดเท่าไหร่ติดกี่ช่อง
เรียกเขามาด่าแท้ๆ
ติดช่องสองช่องนี่แหละ
โอ
เออ กูจะรอ้ดูแล้วกูจะรอดู
โอเค โอเครอดูเลย
<laughs>
โดนช่วยอะไรไม่ได้ด้วย
โดนแน่แน่สมน้ำหน้า
สมนั่นไง
กำลังหน้าไม่มีความรับผิดชอบในแก๊ง
เราไปทำให้เขาได้ใช่ไหมแบบว่าเดี๋ยวถ้าเนี่ยคมเขาเรียกว่าคนนั้นชื่ออะไรนะ
เสื้ออะไรคุณเมื่อกี้
มอคค่าครับ
อืมมอคค่าด่าไม่พอเดี๋ยวยาย่าจะ
มอคค่า
ใช่
ด่าเพิ่มให้ละกัน
มอคค่าหรือมอคโค
มอคค่าครับมอคค่า
เออ เอามอคค่าเหรอ
ค่า
มอคค่าครับชอบกินมอคโค
อืมเดี๋ยวแบบถ้าเห็นไอโบมึงมีจางตายแก๊งแล้วหรือยังไปทำอะไรอยู่วันนี้ไปทำงานแล้วหรือยังมีตังมีกิน
ใช่
โดน
มีใช้ไหมเฮอ แบบว่าแบบ
คุณลูกถ้าคุณลูกเข้ามาไม่ทักหาคุณย่านะคุณลูกตายไส้แตก
ใช่แก๊งก็ช่วยไม่ได้นะอันนี้ใหญ่กว่าแก๊งมันเป็นอำนาจมืด
แล้ว <laughs>
มันเป็นอำนาจมืด
โดนแน่ คุณลูกโดนแน่
ใช่ แบบขับรถอยู่ในเมืองแล้วไปจ้าเอ๋อย่างเงี้ยแอบแล้วแบบว่าไม่ทักข้อความบอกอ่า
หน้าหมานี้จำได้ด้วยแบบนี้ หน้าหมาแบบนี้จำได้ด้วย
ไอโบโดนแน่ๆไอโบโดนแน่
ไม่ไอโบไม่เท่าไหร่ไอทิมมันเมื่อไรจะมานี่
ไม่ไม่แล้วคุณลูกมาทำอะไรครับเนี่ย
คุณลูกมากับคุณหลานครับ อันนี้เป็นลูกเหรอ
เป็นครับเป็นละเพราะว่าผมเป็นคุณตา
โอ้โหจะจีบอย่างเดียวเลยอะจะจีบแม่กูอย่างเดียวเลยอะ
คุณตาโบเบอร์ เอ้า ก็เดี๋ยวหลังนี้ก็มีนัดไปตกปลากันนี่
ๆว้าย
ว้าย ไม่อยู่ขนาดไหน
โอ้ย
อ่ามันนึกอ่ะ
แล้วหนูหนูชวนมามีหนูไปตกปลามามีไม่ไปครับ
อะไรนะ นกนกบอกว่าโบชอบไปจีบสาว
ศึกษาที่เป็นคุณหมอด้วยครับคนนี้
ปกติสัตว์ครับช่วงนี้นิดนึง
โบทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้แบบขาดไม่ได้เลยของขาดเหรอช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้ติดสัตว์ครับหนักอยู่
ไม่ผมก็ไม่ได้ ผมก็ไปฟาร์มทั้งวันผมตายทั้งวันวันนี้
อ๋อตายเพื่อจะได้พบเธอแบบนี้ปะ
ใช่เรียกเคสไง
ไม่ตายเพื่อที่จะให้เพื่อนมาชุบข้างล่าง
เบอร์เด้งปุ๊บหมอมาปั๊บเลยครับคุณนี้
โอ้ย
เที่ยงคืนมันดีจุดแล้วเหรอจุ่ม
ใช
เออก็ต้องรีบไป่ใช่ก็ที่จริงอะควรรีบเก็บให้เสร็จตั้งแต่
โอ้
ไปดิหนูไปจก
ตอนนี้
ตายแล้ว
ไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมามีรอเป็นเพื่อนมามีสิริเองหนูไปทำธุระก่อน
มันไม่ทันแล้วหมามีมันสามสิบห้าแล้ว
สิบนาที
จริงเหรอไปทำอะไรอ่ะ
เก็บโอเปียมครับคุณย่า
จกโกเปียมกัน
จบจบแคปไหมนะโบจบแคป
ดิ
จบแคมป์ก็ได้อยู่
รอ
ไม่สิเดี๋ยวหมาม้ารอเองหนูไป
ได้อีกรอบนึง
โอเคไหนไอ้ทีมมันอยู่ไหนเนี่ย
เถอะลูก ไม่รู้แต่นุ่นรอเป็นเพื่อน
มันเอาสี่แปด ยาย่าไป
สี่แปด
มันก็ให้ไปแล้วบอกแป๊บหนึ่งแป๊บ
คุณมีไปรอไปรอเขาที่ร้านมือสองไม่ล่ะเดี๋ยวนุ่นพาไป
เขาเป็นดาราโบ
แป๊บหนึ่งเมื่อสิบนาทีที่แล้ว
ยาย่ายาย่า
ใช่ครับ
ใช่เรียกเขาว่ายาย่า
ไปไหมไปร้านมือสองไหมเดี๋ยวนุ่นไปส่ง
ทำไม
สงสัยอะไรจุ่มถามเองเลยไม่เกี่ยว
เป็นดาราเหรอ
ถามเองเลย
เรียกว่ายาย่าไง
เอาถ้าเรียกย่ามันดูแก่มันต้องมียาย่าเล่นคำไง
อ๋อเรียกคำ
ใช่ยาย่า
แล้วคุณยาย่าเรียกหลานว่าอะไรอ่ะ
น้องโบนอนโบนอนโบ
นันเบอร์
ถ้าเวลาโมโหหน่อยก็จะเป็นเอมโบ
เออโมโหกันอะไรไอโบ
ว้าย
<laughs>
อ้าวกลัว
<laughs> ใช่ไหมไอโบ
ใช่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 ครับ
ครอบครัวอะไรวะนี่ ครอบครัวสุขสันต์
อะไรนะ ใช่ครอบครัวสุขสันต์ โบชอบแบบไหนชอบแบบ
ไปคุณลูกไปกับเพื่อนได้นะ
นอนนอนนอนโบหรือว่าไอโบ
เอาเอาเป็นเสียงเสียงต่ำกว่านี้หน่อยได้ได้ไหมครับ
มีต่อรองด้วยเหรอ
ไม่ได้เหรอไอโบ
ฮัลโหล
ใส่เข้าใส่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
ทำให้ทำให้
ทำให้
โจรบอกว่าอืม
เดี๋ยวทำให้นี่
เออ
จนวนสามรอบแล้วอะบอกว่าถ้ายังไม่ไปนะ
อืม
ไอ้พวกนี้นะอะไรเงี้ย
ฉันจะปล้นเธอแล้วนะ
ไม่ แล้วลูกเป็นหมาแม่เป็นหนู <laughs> แล้วยาย่าเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> คุณมีเป็นอะไรอ่ะคุณมีเป็นตัวอะไรอ่ะ
หึ
คุณมีเป็นหุ่นยนต์นะเด็กๆรู้หรือเปล่า คุณมีเป็นหุ่นยนต์นะ
ฉันม
หุ่นยนต์ที่เก่งที่สุดในวัดซิตี้เลย
ี ฉันใช่ใช่ฉันมีหลายชีวิตมาก
ใช่
ไม่ว่าฉันจะจากไปเท่าไหร่จนสุดท้ายฉันก็กลับคืนมา
เอาคุณมีเป็นตัวอย่างนะรู้ไหม
ใช่ อันนั้นหน้าหนูอันนี้หน้าหมีแต่อันนี้หน้า
เฮ้ย
ฮะ
หน้าหมา
รั่วทั้งครอบครัวเลย
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รั่วทั้ง
แบบนี้เขาหมิ่นครอบครัวเรานี่สามคนครอบครัวเดียวกันเด้อ
รั่วทั้งบ้านเลย
อ่า
ไม่ชอบไงชอบอะไรรั่ว
อ๋อแต่เขาจีบแม่หนูอยู่ครับแบบนี้แต่เขาอาจจะเป็นครอบครัวหนู
จีบแม่เองเหรอ
มันล่อแม่หนูเลยอ่ะหนูพาไปตกปลาวันเดียวอ่ะ มันจีบแม่หนูเลย
เออน่ากลัวว่ะผู้ชายที่น่ากลัว
ชีวิตก็ลำบาก
ใช่น่ากลัวมากเลย
ที่หลังต้องแบบต้องไปกับต้องไปคนเดียวแล้วไม่ได้เดี๋ยวแบบมันจ้องจะเล่นคุณอยู่
ๆไม่ครับผมนิสัยดี อบอุ่น
คุณมีหนูว่าพี่ทิมลืมคุณมี
จริงเหรอ
ใช่ทักไปอีกรอบเถอะมันความจำสั้นคุณมีก็รู้ ถามว่ามาหรือยัง
บักเทียมอยู่ใสนี่ ปั่นพื้อ
ฮัลโหลครับมา
อยู่ไหน
เป็นชอบใช่เหรอคุณลูก
ตอนนี้อยู่กับเออรุ่นใหญ่ครับมาอยู่กับรุ่นใหญ่ครับมาอยู่ไหนนี่
ไม่ใช่ครับหมามี
ก็อยู่ที่เดิมไงจะให้
ถ้าวอร์มร่างกาย
นะครับ
จะแบบจะให้ไป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
เอาอยู่ตรงไหนส่งลงมาด้วยจะไปหาไม่ไหวแล้วตำตอันนี้แบบว่าโจรมันจะโจรมันจะจิ้มแล้ว
เออเออมามามาอยู่ไหนครับมาอยู่ไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับครับ
หน้าธนาคารใหญ่หน้า
มาส่งจีส่งจีโอเคครับ
ธนาคารใหญ่ ส่งไปแล้วส่งไปแล้วดูด้วย
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวไปส่งปะ ป้าคุณลูกคุณลูกไปกับคุณเพื่อนนะ
มันบอกมันมันบอกว่าอยู่กับพี่ใหญ่มันบอกอยู่กับพี่ใหญ่
หมามี
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามีไปส่งคุณย่าก่อน
ไอ้โบโบขยับไปได้โบโบโบกูขยับไปได้
มาลูก
เออเขาเขาเรื่อง
เจอกันนะคุณลูก
คุณเห็นในมือไหมจุ่มมึงเห็นในมือไหม
รอทีมก่อนทีมบอกจะมาเมื่อกี้
เอาไม่เป็นหน้าธนาคารใหญ่หรอข้างหน้านี้เอง
เอาไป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 
หนูไปส่ง มันน่ากลัวน่ะคุณนี้ค่ะ
ออกไปก่อนนะครับคุณยาย่าคุณหมามี
ครับเดินเองด้วยลูก
ไม่ยังพูดไม่จบยาย่าสวยมาก
ครับ ครับคุณยาย่าคุณสวยสวยมากๆครับ
โอเค เหมือนแบบหอรินพูดนั้น
แต่เขามีเขามีอีกร่างหนึ่งอะร่างพี่ชายเขาอะหนูเคยเจอ ไม่มีแต่คนมาแลกเงินแบบนี้
ไอ้ทีมไอ้ไอ้ทีมทีมมันบอกว่าอยู่กับพี่ใหญ่
อยู่ข้างใน
พี่ใหญ่ไหม
บอกว่าอะไรนะ
อยู่กับพี่ใหญ่
อ่ะแล้วคนนี้จะไปยังไงอะเขามากันสองคนเหรอ
มันทิ้งมีไปแล้ว
คุณมีจะโอนซีแปดให้พี่ทิมเหรอหรือว่าอะไร
ฮึฮึ ทีมแค่ยืมเอาไปทำธุรกรรมส่วนตัวนิดหน่อยแล้วก็น่าจะไปเจอบุคคลบุคคลหนึ่งแล้วก็เลยยาวมั้ง
อ๋อ
แต่ก็ยาวเลยอะ
ยาวปื๊ด
จริง
เดี๋ยวมันเด้อตอนนี้นะมันเด้อมาก
เฮ้ยเขาแท่งกันเขาแท่งกัน
ๆที่ไหนอะคุณมิ
ข้างในข้างในเมื่อกี้
ใช่เหรอ เขาแกล้งกันคุณมี
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
แค่ได้ยินเสียงเลยนะแบบยาย่านี่แบบ
อยากอยาก
ติดยาย่าแล้วพอดีว่ามามีแบบได้ยินเสียงอะไรไวๆไม่ได้ไงแชบชับชุบ
อีกแล้ว เขาแทงกัน เขาแทงกันเล่น
อืมอืมอืม แล้วก็ไม่บอกนะว่าอยู่ไหนจะได้ไป
เออ
โอ้โห รถล็อก
อ่า พี่สาวมี เอ ดี ไหมครับ
เออไม่มีครับมันไม่มีไหม
หึ
ตอนนู้นหมดแล้วซื้อไปแล้วมันไม่มีไอดีไหมพี่เขาถาม
มีเท่าไหร่อ่ะเอดีไม่ไม่เคยซื้อขายอะจำไม่ได้แล้วไม่ได้มาอยู่นาน
มันเท่าไหร่ครับพี่รู้ไหม
สอง สองห้าครับ
สองสองพันห้าครับ
เนี่ย
เอาเอาวางวางเลยค่ะวางเลย
ครับผม กดตังค์มาให้นะครับ
ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า หนึ่งห้าหกสองถึงห้าหกสอง
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มันอยู่ไหนของมันนี่
เออ อุ๊ย ส่งโลมาแล้วเมื่อกี้
ทำไมถึงชอบว่าคนอื่นรอนานๆไม่เข้าใจ
จริงไม่รู้ทำไมต้องให้รอนาน
อ่าครับ
ๆนั่นไง ว่าไง เอ้า อุ้มผิดคนหรือเปล่า
ถูกแล้วแต่เขาไม่ยอมขึ้น เรียกว่าผิดไหม
เออ แล้วรถมาล่ะ
รถม้าอยู่แลนด์ส้ม เขาไม่ยอมขึ้นอะทำไงม้า
เขางอนเองอยู่ไง
ต้องทำไง
เอ๊ะ ม้าจะโดนปล้นปล่อยม้าไว้คนเดียว
ไม่ใช่ คุณเขาไปเช่ารถแล้วทีเนี้ยพี่ตอนพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องมารับมานะมารับมานะอย่างเงี้ย
ดีครับ
มาไป ขึ้นรถ
เอ้า
มาไม่มีข้าวนะหนูอะ
คืออะไรไม่มีข้าว
จะไปข้าวมามีข้าวไหม
มีเค้กอ่ะ เอ้า เอาเค้กไปได้ไหม
ไปละมา
เอาเค้กไปแทนได้ไหม
ได้ได้
เอาเราบอกได้บอกว่ารถอยู่แลนส้มแต่เรามาแลนนี้ไหมเนี่ย
เอารถมารับมาก่อนเนี่ย
โอเค ใครนะอยู่กับใครนะ
เนี่ยมารถมา มาขอข้าวหน่อยจะตาย
อืมกระเป๋าอะไร
กระเป๋า หนึ่งสามสามเก้า อ่ะกลับบ้านกัน หนึ่งสามสามเก้า
น่าจะได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ มาไปส่งหนูที่บ้านหน่อย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.